วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้แอลเอเนะคะขั้นแรกนะคะใช้ทิชูเปียกนะคะหรือว่าจะใช้น้ำก็ได้นะคะหรือไม่ก็ล้างหน้าให้สะอาดหรือไม่ก็ล้างหน้าให้สะอาดโอเคค่ะให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึงของพี่ก็ได้เหมือนคุณปาเลยนิ้วนางานะนิ้เดียวิหลายคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้ปลายนิ้วนางเพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่ เบาที่สุดวางครีมนิดนึงนะคะนิ้วชี้อาจจะด้านเพราะว่าจับปากกายเยอะเกี่ยวไหม <c oughs> ไม่เกี่ยวอ่านี่ต้องเคาะก่อนต้องต้องต้องวองครีมให้ครีมมันเ <c oughs> ซ็ตตัวโอเคหมันค่ะหันัโอเคมันนะคะอยแตะนะคะอย่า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 ลูบเหมือนทาเหมือนทาไอครีมแต่ว่าเราต้องแตะให้ครีมมันมันซึมลงกับผิวนะคะ โอเคของพี่คนนี้ใช้แค่นี้พอเดี๋ยวเบนจ้าใช้ตรงนี้ด้วยตรงเลี้ยวลอยตรงหน้าผากเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ้ยต่พทษค่ะเดี๋ยวเบนจ่าทาให้ครึ่งหน้าผาตรงนี้จะล่องลึกนิดนึงนะคะหนึ่งซองในกินหน้าเนี่ย ี่เป็นตำแหน่งนั้นเรามีแฟนสามละตำแหน่งรายได้เยช่วงเวลามีปาเินขึ้นไ,ได้แล้วก็เน,น,น,นี่ยยงเหลืออีนะยังพาได้อีกอะ่ะองเดียวใช้ได้ใช้ได้เยอะ,ะตรงข้างล่างเนี่ยตึงแล้วนะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ถุงเยอะแต่ว่าเดี๋ยวดูตรงหน้าผากนะคะอะมองบนไหมมองมองตรงค่ะมองตรง ข้างข้างนี้ทาข้างนี้ไม่ได้ทาเห็นยังสังเกตนะคะตาสองข้างจะไม่เท่ากันแล้วแล้วก็ข้างบนเนี้ยค่ะตรงข้างที่เป็นถ่ยเลยเนี่ยริ้วรอยจะดูตื้นขึ้นเนี่ยอันเนี้ยยืดเลยกับฝั่งเนี้ยนะคะ ต่างกันสินเชิงอะต่างแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวรอให้เซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวตรงนี้จะหายไปเลยไปขีดข้างบนดเพอานับคเริ่มเริ่มเริ่มจะเป็นไอ้บอลหูนแล้วนะคะตาที่ชัดเจนชัดเจนแล้วนะคะตาชัดเจนมากนะคะอ เก็บมาอีกนิดนึงอันเนี้ยล่องลึกก็ต้องซ้ําหลายครั้งเห็นไหมตรงไหนที่เป็นล่องลึกแล้วเราอยากจะแก้ปัญหาเฉพาะจุดนคะคะอันนี้เลี้ยวลอยนะคะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ดูที่หน้าผากพี่นะคะอ่ะมองตรงมานิดนึงนะคะมองตรงเลย อย่าเพิ่งเลิกหน้าผากน,นะคะอันนี้จะเดี๋ยวตรงหน้าผากเนี่ยถ้าเกิดว่าได้อย่างนี้นะจะแบบจะหายได้เลยหน้าผักเป็นร่องลึกมาก<อ>ต้องเติมดึงนะคะแต่ที่เห็นชัดเจนคือที่ตาสังเกตได้จากถึงต,ตาเลยชัดเจนมากริ้วรอยหายไปหมดเลยค่ะนี่แค่ไม่กี่นาทีเอง สีเ,เล็กของเราสุดยอดมากค่ะอันนี้คือฝั่งที่ที่<ช>ที่ไม่ได้ใช้นะคะ<ช>แล้วก็อันนี้จริงๆตรงนี้ล่องลึกมากแต่ว่าล่องริ้วเล็กๆเนี่ยตรงนี้ยค่ะหายหมดเลยเหลือแต่บ,บริเวณที่ที่ลึกๆหน่อยคือจริงถ้าทาเสร็จไม่ต้องพัดน,นะคือปล่อยทิ้งไว้ได้เลย มีไม่ก่นนะครับนี่มีไม่ก่นนะซองละร้อยหายเหี <tr> aro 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 ่ยวร้อยเดียวความเหี่ยวหายไปค่ะใช่เออเนี่ยดูข้างบนเนี่ยเห็นริ้วรอยข้างบนไหมชัดๆอีงทีหายเลยหายเลยโดนซ้ำไปสักระยะหนึ่งประมาณสามนาทีมันถึงจะเซ็ตตัวทั้งหมดทั้งหน้าผากแล้วก็ใต้หนงตามาค่ะกี่นาทีแล้วค่ะสี่นาทีอ่ะสี่นาทีจะชัดมาก โอเคเต็บ <Okay>, mm hmm. รู้สึกไงบ้างคะ <Okay. S 1> ตึงครับ